ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
Lucky in Love Lucky in Game ที่ Look Good สวัสดีค่ะ พบกับ Look Good อีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
แพ็กเกจถูกและดีไม่ได้มีมาบ่อยๆ กับแพ็กเกจสุดคุ้มงานระดับพรีเมียม ร้านใหญ่ราคาที่เอื้อมถึง พบกับการกลับมาอีกครั้งกับโปรโมชั่นที่แรงที่สุดในรอบปี แพ็กเกจที่ถูกและดีที่สุดในประเทศ รวมถึงชุดใช้ในวันงานจริง ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งได้ทุกรูปแบบไม่ต้องจ่ายเพิ่ม พิเศษสุดๆ เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากปกติ แปดหมื่น บาท ลดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าสถานที่พร้อมทั้งพบกับสตูแบบใหม่ของร้านสามมิติที่มีเพียงไม่กี่ที่ในเมืองไทย พร้อมทั้งให้ไฟล์ภาพแบบทั้งหมด สนใจติดต่อได้ที่ Signature Bridal Atelier หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด หรือใครสะดวกเดินทางมาที่ร้านเลยก็ยังได้ โดยร้านอยู่ที่ปากซอยติวานนท์ สามสิบเอ็ด หรือปาก แปด วิธีปล่อยมือจากคนที่คุณยังรัก เชื่อว่าคนเราทุกคนต้องเคยมีความคิดที่ว่าเรารักคนคนนี้มาก และคงอยู่ไม่ได้หากไม่มีเขา แต่รู้หรือไม่ว่าบางครั้งการยอมฝืนใจตัวเองเพื่อปล่อยมือเขาไป บางครั้งมันอาจดีกว่าการที่เรายังฝืนฉุดรั้งเขาเอาไว้ และบางครั้งการตัดสินใจแยกจากกันในตอนนี้อาจเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณทั้งคู่ และในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูแปดวิธีปล่อยมือจากคนที่คุณยังรักกันค่ะ หนึ่ง เข้าใจเหตุผลว่าทำไมการแยกจากกันจึงเป็นหนทางเลือกที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อคนที่คุณรัก บางครั้งมันอาจคุ้มค่าที่สุด เมื่อคุณยอมที่จะปล่อยมือเขาไป แต่ถ้าหากว่าคุณลองพิจารณาดูให้ดี คุณจะรู้ว่าการทุ่มเทเพื่อสร้างความสัมพันธ์อาจไม่ได้ผลเท่าที่ควร และการแยกจากกันอาจเป็นหนทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ สอง ยอมรับว่าทุกอย่างมาถึงหนทางตันแล้ว ยิ่งกว่าหัวใจสลายเมื่อได้เห็นความสัมพันธ์ของตัวเองพังลงต่อหน้า ทั้งที่ตัวคุณก็พยายามทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้ แต่ไม่ว่าจะทำดีสักแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรยั่งยืน ในท้ายที่สุดแล้วคุณก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม สาม ให้อภัย ให้อภัยทั้งตัวเขาและตัวเราเอง โดยให้อภัยตัวเราที่เลือกจะไม่ฉุดรั้งเขาเอาไว้ และให้อภัยเขาที่เขาได้หมดรักเรา และเลือกที่จะไม่เห็นแก่ตัวที่จะฉุดรั้งเราเอาไว้เช่นกัน สี่ หาเวลาส่วนตัว การคบหากันบางครั้งก็หมายถึงการใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับคนที่เรารัก จึงไม่ผิดปกติ แต่คุณก็ควรจะหาเวลาดูแลตัวเองบ้าง และที่สำคัญเมื่อคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นประจำ ร่างกายและจิตใจของคุณก็จะรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า ทำให้คุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น และช่วยให้อาการอกหักบรรเทาลงได้อย่างรวดเร็ว ห้า บ่มเพาะความรักอันบริสุทธิ์ ให้หาโอกาสแวะไปเยี่ยมครอบครัว ไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน หรือหาเวลาไปอยู่กับคนที่เป็นห่วงคุณจริงๆ แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะไปบอกพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ขอให้ทำใจให้สบาย แล้วพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยไปบอกพวกเขา เพราะเราเชื่อว่าคุณจะสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ในเส้นทางที่เหมาะสม ทันทีที่คุณรู้สึกหายดี หก เว้นระยะจากความรักโรแมนติก อย่าเพิ่งรีบกระโจนหาความรัก และคิดว่าคุณสามารถหาคนที่ดีกว่าเขาได้ บอกได้เลยว่าตราบใดก็ตามที่คุณยังเจ็บหนัก และต้องการที่จะมีความรักครั้งใหม่ มาช่วยทำให้ลืมความรักครั้งเก่า ในท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะต้องเจ็บปวดอีกเหมือนเดิม ฉะนั้นจงละทิ้งระยะห่างจากคนที่ต้องการมากกว่าความรักอันบริสุทธิ์จากคุณ พยายามใช้ชีวิตโสด และเรียนรู้สิ่งต่างๆ จนกว่าคุณจะพร้อมกับความรักครั้งใหม่จริงๆ เจ็ด ขอความช่วยเหลือจากมืออาชีพ การอกหักอาจทำให้ชีวิตพลิกผัน กลับตาลปัตรไปเสียหมด ในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อน ทางที่ดีคุณควรขอความช่วยเหลือจากมืออาชีพ เพื่อที่จะได้สามารถจัดการกับอารมณ์และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เพื่อที่ในท้ายที่สุดแล้ว คุณจะได้สามารถหาหนทางที่จะเยียวยาหัวใจได้ดีที่สุด แปด การปล่อยมือเขาไปอาจเจ็บปวด แต่มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณทั้งคู่ การเลือกที่จะปล่อยมือเขาไปในครั้งแรก อาจทำให้คุณรู้สึกพังทลาย แต่หากมันจำเป็นสำหรับคุณทั้งคู่จริงๆ ก็ขอให้ฝืนใจเอาหน่อย จงปล่อยเขาไปและกล่าวอำลาเขา ขอบคุณทุกอย่างที่เคยมีร่วมกัน ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม และให้จำไว้ว่านี่คือบทเรียน ในอีกไม่ช้าคุณก็จะได้พบรักครั้งใหม่ ที่อาจจะเป็นรักที่คุณเฝ้าฝัน และทั้งหมดนี้ก็คือ แปด วิธีปล่อยมือจากคนที่คุณยังรัก ที่ทางเรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ